สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับกับผมแพงเตยนานาคุณเก็บเหรียญน,นะครับจะขอพันธาท่านมาดูเหรียญห้าบาทของพระบาทสมเด็จพร,ระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลจดีในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านสำหรับเหรียญห้าบาทเดือยน,นี้นะครับท่านติดภาษีใหญ่นะครับภาษีใหญ่นะครับได้มาเมื่อเช้านี้ครับสำหรับเหรียญน,นี้ครับท่าน ก็เลยมาฝากพี่ๆเพื่อนน้องๆท่านที่ดูนะครับท่านยังไม่ได้ทําการล้างส่วนอะไรสาดอะไรเลยนะครับได้มาปุ๊บก็มาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านได้ดูและได้ชมเลยนะครับ่านว่าแบบนี้เป็นปีปศอะไรจํานวนการผลิตจะอยู่ที่สไลด่ติดอยู่ในเนสอันดับที่หายากหรือไม่นะครับท่านสำหรับเดือนนี้นี่ก็เท่าที่ดูก็มีรายบุกรอยบี้อยู่พสอสมควรนะครับท่านเพราะว่าผ่านกอนเทนมาอย่างยับยืนทีเดียคกับท่านจะเป็นปีปศอะไรนะแล้วผมพิดกัไปให้ดูนะครับ ลูงมาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันเป็นไงครับแล้วกันนะครับบ่าเป็นลักษณะแบบไหนครับลักษณะของเหรียญนี้เป็นเหรียญแบบเก้าเดี่มนะครับนี่นับดูก็ได้ครับว่าเก้าเดี่มไหมนับดูนะครับมีเก้าเดี่มนะครับนี่นี่ครับที่ปลายปากกาขอ่จี้นี่ครับเก้าเดี่มนะครับลักษณะของเหรียญแบบเก้าเดี่มคิวปุ่นนิขเ้ิลผสมทองแดงนะครับท่านมาดูครับนี่ขอบเฟืองกับขอบเฟืองคิวปุนนิกเกิลผสมทองแดงเจียนชัดเจีนเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับเูที่ขอบเฟืองนี่นะครับท่านนี่ครับมาดูเบื้องหน้าพง์ท่านครับภูวิพล์อดุลย์เดีส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่เก้าครับท่านนี่ครับอินตะกีนนะครับคูอใกล้ๆกว่ารัชกาลที่เก้านะครับเพราะว่าเหรียญพระเศียรเล็กนี่ปีเหรียญห้าบาทนี่ตู้ซื้อจะบางนิดนึงครับไม่นาเหมือนกับพระเศียรเล็กครับนี่ก็คือพระศิลปใหญ่นะครับตู้ซื้อนี่มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ดีกว่าครับว่าเป็นไงมังคับเนี่ยขอบเฟืองนี่ครับ โอ้โหเดรียญนี okay, ้ทำไมเป็นสภาพนี้ล่ะโอ้โหก็โอเคนะครับก็มีระยบุบรอยบี้อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยไม่ใช่ไม่มีครับมีอยู่นะครับโอ้โหจะสวยงามมากครับสาหรับขอบเฟืนงเดรียญนี้ดูใกล้ไปเลยครับยิ่งดูใกล้เท่าไหร่ยิ่งเห็นสวยงามมากครับดูครับคมชัดเจาะมากครับแล้วการสึกล้อมีเหมือนกันแต่น้อยมากเลยครับท่านดูสิครับเนี่ยแต่มีระยบุบรอยบี้อยู่เหมือนกันคขาไม่ใช่ไม่มีครับที่ปลายปากมุงจี้อยู่นี่นะครับขี้ให้ดูดูสิครับเนี่ยไม่ใช่ไม่มีครับก็มีครับแต่น้อยมากครับ ไม่ถึงกับเยอะแยะเหมือนกับบางปีประศหรือที่พวกเก็บได้มามาได้เก็บมาได้นี่ถ้ามันรู้สึกว่าจะเลกที่ไปไหนผมก็ไม่เก็บครับจะให้เอาไปซื้อของมนดืม่มเลยแเลยครับทมาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีประศรเลยนะครับว่าติดอยู่นี่มีสิบอันดับที่หายากทำไมนะครับส่วนด้านหลังคือประเทศไทยครับพอชอตผันห้าร้อยห้าสิบแปดครับท่านสำหรับปีประศนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับสำหรับปีสองห้าห้าแปดเนี่ย ไม่ได้ติดอยู่ในนี้เด็ดสิบ hmm. kind of like, uh, ันดบที่หายากนะครับส่วนตรงกลางนี้คือว่าเป็นจะมาบอพฟิตดูสิว่าลาลามนะครับรู้สึกว่าจะบางไปนิดหนึ่งนะครับมันไม่นูนเหมือนกับพระเสียงเด็กครับพระเสียงใหญ่นี่ครับจะรู้สึกจะบางไปนิดหนึ่งนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมพอะินเบนจะมาบอพฟิตตามลงมาอีกนิดคือนี่ครับกระเบื้องครับคือกระเบื้องครับเห็นชัดเจนนะครับกระเบื้องแต่เลนนี้ไม่มีพิเศษครับเพราะว่ามีรอยขีดเต็มไปหมดเลยครับสันดูครับ บนไไหัใบไม้ก็มีรอยฉีดออกมานะครับท่านและล่างสุดคือห้าบาทไทยแล้วก็ห้าบาทอาบรบนครับนี่ครับแล้วมาดูครับว่าจํานวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่กับสำหรับปีสองห้าห้าแปดเนี่ยจํานวนการผลิตก็อยู่ที่ร้อยเกสิบห้าล้านพอดีพอดีกับท่านหนึ่งร้อยเกสิบห้าล้านพอดีพอดีเลยนะครับโอ้โหเยอะครับร้อยเกสิบห้าล้านเนี่ย ในระ,ะดับยูนซีนั้นเขาให้อยู่ที่เลือละสี่สิบาทเท่านั้นเองครับเมื่อก่อนแค่ยี่สิบนะครับแต่ตอนนี้ขยับขึ้นมาอีกยี่สิบาทเป็นสี่สี่สิบาทเลเอ้เยเท่าไหร่ครับสี่สิบาทครับท่านสี่บาทแล้วนะครับส่วนเด่นที่ผ่านกันใช้้วครับตกอยู่ที่เลือละเจ็ดบาทถึงสิบาทเท่านั้นเองนะครับ